สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูไก่ใต้น้ำค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำแบบสับเป็นชิ้นเนาะค่ะ สับเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ มาค่ะ มาแต่งมาเตรียมครัวไก่เรียบร้อย สับเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ มื้อนี้ได้ไก่มาประมาณโล 2 ขีดค่ะ หวังว่ามื้อนี้สิบ่หยาบเนาะค่ะ รอบที่แล้วเฮ็ดเป็นไก่สมุนไพรเป็นโตค่ะ สั่วสิได้กินข้าวเกือบบ่าย 3 โมงแลงค่ะ พากันหิวข้าวว่าซั่น ตาลายเบิดเนาะค่ะ เที่ยหั้นบ่าย 3 โมงเป๊ะๆ นี่ค่ะ กินข้าว โอ้ย ไก่ก็บ่ค่อยสุกดีค่ะ รอบหั้นลำบากขนาดค่ะ เที่ยนี้ข้อยก็เลยสิมาแก้มือใหม่ค่ะ เฮ็ดเป็นสับเนาะค่ะ เที่ยนี้ มาค่ะ มาแต่งมาเตรียมเครื่องเลยค่ะ เครื่องสิใส่มื้อนี้สิเป็นสมุนไพรล้วนๆ เลยเนาะค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด บักพริก หอมแดง กระเทียม แล้วก็ขมิ้นค่ะ แล้วก็ฮากผักชีค่ะ ข้อยสิเอาเครื่องทั้งเบิดมาซอยมาหั่นเตรียมถ่าเรียบร้อยค่ะ เวลาตำมันจั่งบ่ตำยากเนาะค่ะ กะบ่ได้เฮ็ดหยังหลายค่ะ กะที่เคยเฮ็ดไก่สมุนไพรแต่คราวกี้ค่ะ กะสิเฮ็ดเครื่องคือกันเลยค่ะ เฮาก็เอาเครื่องทั้งเบิดมาตำค่ะ พอแต่ตำเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอามาโอบมาหมัก